กับผมครูหมาน ส.อินเตอร์ฟาร์มนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ ส.อินเตอร์ฟาร์มนะครับ นี่วันหยุดนะครับ เดี๋ยวก็มาเลี้ยงไก่ตอนนี้เอาผักให้ไก่กินก่อนนะครับ ไก่ก็เริ่มเป็นหนุ่มหลายตัวแล้ว นะครับ ที่นี่อยู่ในช่วงเพาะพันธุ์นะครับเพาะพันธุ์อยู่นะครับหลายตัวก็เติบโตขึ้นมาแล้วนะครับ ช่วงนี้ก็ยังบ่มีไก่ที่แบบคัดผ่านเนาะ ไก่ทั่วไปอยู่นะครับ อันนี้ก็ใหญ่มาละนะครับ หลายสิบตัวละ มีอันนี้เอาไก่แจ้มาให้ตัวหนึ่งนะครับ มี ผู้ใหญ่ที่อันนี้เพิ่นชอบเนาะ มีซุปเปอร์เล็กนะครับซุปเปอร์เล็ก นี่ก็เป็นไก่หนุ่มๆมีเป็ดด้วยเนาะ ไก่หนุ่มๆตัวนี้ ตัวนี้งามขึ้นมาแล้วนะครับเติบโตขึ้นมาแล้ว24 25พุ่นน่ะเดี๋ยวนี้25แล้วก็ นี่ลูกไก่ โตขึ้นมาแล้วนะครับ เริ่มมีลูกไก่เริ่มมี นี่อีกตัวหนึ่งนะเป็นไก่หนุ่มๆนะครับ ตัวนี้ก็ เกือบนี่แล้วนะครับ มันก็ผ่านแล้วนะตัวนี้นะครับคัดผ่าน งามไก่เลยนะครับ ประมาณ25 26เนี่ยประมาณนี้แหละครับ เป็นเหลี่ยมมาหล่อนะครับ สวยๆเลยตัวนี้ ตัวนี้รักษาอาการเจ็บขาอยู่นะครับ เจ็บขานิดหน่อยเนาะนะครับ นี่เป็นไก่ที่เขาเรียกว่ามีการพัฒนาเนาะ นะครับไก่หนุ่ม นี่ไฮไลท์ตัวหนึ่งนะครับตัวนี้ สามารถเอาไปเป็นปอพันธุ์ได้เลยเนาะเป็นไก่ปอพันธุ์ ประมาณ26 27เนี่ย25 26นี่ครับตัวนี้สามารถเป็นปอพันธุ์ได้เลยนะครับ เพราะว่ามันขนมันบ่ค่อยนี่แต่เพราะว่า นะครับเป็นไก่ห้ามปีข้ามปีเนาะ เพราะนั้นผมอันนี้นะต่อมัน โค่นไม่น้อยนะครับ สามารถไปเป็นปอพันธุ์ได้นะครับดูพร้อมขนาดเลยแดง นี่ก็เป็นปอพันธุ์ได้นะครับ ฝั่งนี้เป็นไก่หนุ่มเนาะไก่หนุ่ม นี่ก็หนุ่มใหม่ๆเลยจับมาเนี่ยครับไหลตัวเมียเนาะ แล้วก็หนุ่ม ไก่หนุ่มอยู่ 2-3 ตัวหนุ่มแบบ 100% เนาะ นี่นะครับบรรยากาศการเลี้ยงไก่สนุกสนาน ไปเนาะนะครับ แม่ฟักก็มี นี่ โอ้ ตังปุ้นอะ เดี๋ยวนี้เป๋น 100 ตั๋วเลยนะครับ นี่ก็ไข่ โอตี้ไข่ก็ไข่ โอตี้ฟักก็ฟัก นี่นะครับ บรรยากาศก๋านเลี้ยงไก่เนาะ ครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ตี้เข้ามาติดต๋ามนะ เข้ามาติดต๋ามนะครับ ช่วงนี้อากาศเย็นนิดหน่อย ดูแลสุขภาพกั๋นด้วยนะครับ ครับผม คลิปนี้ครูหมาน ส.อินเตอร์ฟาร์ม ขออนุญาตจบคลิปไว้นี่แค่นี้ก่อน สวัสดีครับผม